หากเราต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานบางอย่าง หรือเป็นคนที่เก่งกาจเฉพาะการเฉพาะด้าน เราจะต้องทำสิ่งนั้นบ่อยๆ เช่นเรื่องของการฝึกทักษะของงาน เราทำซ้ำ ทำบ่อยๆ จนสมองแทบไม่ได้ใช้งาน แทบไม่ได้คิด เพราะเราทำจนติดจนเป็นนิสัย แต่หากว่าเรามีงานบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย ที่ไม่ค่อยได้ทำ ยิ่งมีความซับซ้อน มีความยุ่งยาก นั่นเท่ากับว่าเรากำลังต้องทำให้สมองได้ทำงานเพิ่มมากขึ้น สมองต้องใช้วิธี ต้องทำงานหลายขั้นตอนเพื่อที่จะทำงานสิ่งนั้นให้สำเร็จ นั่นก็หมายความว่าเรากำลังลงมือทำสิ่งที่ซับซ้อน สิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำ ทำสิ่งที่ยุ่งยาก นั่นกำลังทำให้เราได้ใช้รหัสสมองส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน และเมื่อเราได้ใช้สมองให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำ ให้ทำงานที่ซับซ้อนยุ่งยากขึ้น เท่ากับว่าเรากำลังพัฒนาให้สมองส่วนนั้นให้มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าหากเราทำแบบนั้น เท่ากับว่าเรากำลังหนีความซ้ำซากจำเจ เราเคยทำบางอย่าง เราได้ผลลัพธ์บางอย่าง และหากเราไม่เคยทำในบางอย่าง เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราจะได้ผลลัพธ์นั้น ซึ่งอาจจะทำให้เราได้รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทรงคุณค่าอยู่ แต่เมื่อเราไม่เคยทำ เราก็ไม่เคยได้รับผลเช่นกัน หากเราต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพของสมอง เราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำนั้น เราต้องหนีห่างจากความปกติ จากสิ่งที่เราคุ้นเคย เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำจนคุ้นเคย คุ้นชิน เราแทบไม่ได้ใช้สมองเลย แต่กลับกัน หากเราต้องการทำสิ่งที่ต้องการพัฒนาสมอง เพื่อเค้นศักยภาพของสมอง ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าให้เราทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ และเราจะได้รู้ว่าสมองสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพได้มาก นั่นคือหากเราให้เขาทำในงานที่ซับซ้อน ในงานที่ยุ่งยากมากขึ้นเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าเรากำลังพยายามให้สมองพัฒนามากขึ้น เช่น หากเดิมเราไม่เคยทำในบางเรื่องบางอย่าง เราอยู่ในกลุ่มของผู้คนเดิมๆ ไปทำงานไปในทิศทางเดิม ใช้เส้นทางเดิม หรือว่ามีกิจวัตรประจำวันแบบเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คุณจะต้องใช้วิธีที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เริ่มต้นจากการเปลี่ยนเส้นทางไปทำงาน วิธีการที่จะเข้าไปพูดคุยกับคนที่คุณไม่เคยรู้จัก หรือพยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะพูดคุยกับคน หรือพูดต่อหน้าคนหมู่มาก วิธีการที่จะทำให้คุณได้ปรับปรุงตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ก็คือการต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ไปในสิ่งที่คุณไม่เคยไป ทำในสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าทำ ไม่กล้าทำ หรือไม่อยากทำ คุณอยู่กับความซ้ำซากจำเจ จนคุณรู้สึกว่าชีวิตอาจจะไม่ต้องการความท้าทาย แต่จริงๆ ถ้าคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ลองทำใหม่ๆ หรือลองอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆ ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะทำ ถ้าคุณลองทำเรื่องใหม่ คุณอาจจะได้ผลลัพธ์ของงาน ได้ผลลัพธ์ของเรื่องราวใหม่ๆ อาจจะมีวิถีชีวิตใหม่ๆ ซึ่งคุณอาจจะพูดทีหลังว่า ถ้ารู้ว่ามันดีแบบนี้ คุณอาจจะลองทำมันมาตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่คุณอาจจะลองคิดและลองทำใหม่ๆ ก็เช่น ลองเขียนสิ่งที่ชอบและสิ่งที่อยากจะทำสักครั้งในชีวิต สิ่งที่คิดว่าเคยเห็น เคยดู แล้วคิดว่าตัวเองไม่น่าจะทำได้ หรือลองทานอาหารที่ไม่เคยคิดจะลอง อยากลองทานอะไร ลองเลย สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดี ถ้าคุณอาจจะคิดว่ารสชาติมันไม่น่าจะดี ก็แค่ลองชิม มันอาจจะเป็นเรื่องของความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้ยากนัก แต่มันก็ทำให้คุณหลุดไปจากความซ้ำซากจำเจได้ และนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ ที่คุณจะได้ใช้งานสมองให้ทำงานมากกว่าที่เคยทำ ถ้าจะให้ดีกว่านั้น คุณอาจจะลองไปเที่ยวในที่ที่คุณไม่เคยไป หรือไปไหนคนเดียว จากที่เคยกลัว จากที่เคยต้องรอเพื่อน ต้องมีใครสักคนไปด้วย อาจจะลองเดินทางคนเดียวไปในที่ใกล้ๆก่อน คุณจะต้องเจอ ได้เห็นกับสิ่งที่ไม่เคยได้เห็น ได้ตัดสินใจคนเดียว ได้ลองทำอะไร ในที่ที่แปลก ในที่ที่คุณไม่เคยไป ไม่คุ้นตา และคุณก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ในชีวิตของคุณ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ท้าทาย และไม่เคยคิดจะทำ และท้ายที่สุด หากคุณได้ลองทำเรื่องยากๆ หลายๆเรื่อง ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะกล้าทำ และเรื่องทั้งหมดลองทำมันในวันเดียว คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทาย และวันนั้นจะเป็นวันที่คุณจะจดจำไม่ลืม และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าหากคุณลองได้ทำอะไรใหม่ๆแล้ว สมองคุณได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คุณอาจจะเจอ อาจจะได้เห็นผลลัพธ์ของมัน อาจจะได้รู้ว่าบางเรื่องบางอย่าง อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หรือทำให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตได้เลยทีเดียว อย่าให้คำว่า รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว มาบอกเราในเวลาที่อายุของเรามากขึ้น หรือโอกาสในชีวิตของเราน้อยลง หรือเราอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง จนทำให้เราเสียโอกาสดีๆในชีวิต โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ